ใช่เรื่องไหม
ถ่ายด้วยนะครับ
ไก่ไก่ยังไม่ถามเลยแหละ
คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งผม
แต่ไก่ไก่น่ารักนี่แบบ พอลูกไปเรียนแล้วไม่ยอมกลับทีบอกฉันว่าเดี๋ยวฉันจะต้องไปตรงนี้เออก็เลยกลับ
เก็บครับ
ซึ้งหรือไม่ซึ้ง
อืม
ซึ้งก็แล้วแต่เธอ
เราจะใช้สกิลเออคิว
ใช่
เฮ้ย เราเดี้ยงแน่เลย ไม่รอดแล้วอะ ไม่รอดแล้ว ไม่รอด ไม่รอดเลย
แล้วใส่ซองให้ให้กี่บาทอะโอ้ไม่ใช่ห้าร้อยนะพันนะ
ก็ต้องพันเลย
เออ เนี่ย
แล้วโบได้ตังค์คืนบ้างไหม
เรื่องที่แม่คิดถึงดีจริงไหม
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นตรงนี้ที่มีคู่ป่า
ประเด็นไหมเห็นไหมจ๊ะไม่ช่วยที่จริงแล้วเขาพูดได้
คิดออกเลยซื้อมาลองคิดว่าก็ลองคืนลองคิดลองคำนวณดูว่าเหลือเท่าไหร่
อืมใช่
เออก็พอได้ดีหน่อยอ่ะดีที่ไม่
ยอมแพ้
ค่าน้ำมันไปค่าน้ำนี้
ได้จากใครอ่ะ โอ้ย
ค่าแม่รู้ไหมผู้ไปหางตัวทางไหนคนนึงผู้ซื้อขนมหมดเลยพวงหลีดเท่าไหร่ผู้ผู้จะไปมือเปล่าเหรอ
ไอ้กระเป๋าแม่
ซื้อของหนูก็ได้เยอะไหม
ต้องซื้อขนมแม่รู้ไหมว่าไปซื้อข้างบน
เดี๋ยวเป็นวันศุกร์เออดีแล้วเดี๋ยวฉันจะไปบอกไอ้พี่มนกันพี่มนนั่นบ้านบ้านพี่มนสองหลังนั่น
แบนป่า แบนป่าได้กับยาก
อ่าแบนป่าแบน
นะ
ทำให้หมดเลย
ป่าเล่นได้
เออหลังเนื้อนผ่อนหมดแล้วหลังใหม่อันยังผ่อนหมดเดี๋ยวฉันทำแกล้งไปพูดพี่มนเอ่อ โบโบมีขายประกันบ้านกันนะพี่มนรู้ว่าฉันเป็นคนตรงๆงั้นทำก็ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไร
ก็เขาบอกอยู่แม่ไม่ออกมาเลยเหรอคิดถึงนะ
เราจะใช้
เออ
แม่ก็ไปพูด
ใช่เขาคิดถึงฉัน กับป้านางสองคนน่ะเขาคิดถึงอ่ะ
ไปพูดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปวันไหนเดี๋ยวฉันเข้าไปเองพี่มนพรุ่งนี้เลยนะเดี๋ยวแม่ไปหาพี่มนเลยเออได้เลย
พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้มาเที่ยวอะไร
แม่ชอบอยู่แล้วแม่ไป
แต่กูว่ากูชอบเล่นโมกาน่าป่ามากกว่าแบนป่า
แล้วคนก็ชอบก็ชอบถ้าไม่เขาไม่ชอบเขาก็โกรธเลย ก็โกรธไปเดี๋ยวฉันจะไปขอเลยเนี่ย
โมกาน่าป่าฟาร์มง่ายมากไอ้เหี้ยมึงไอ้ที่วิวมึงอะโดนขี้ป่าแล้วกูดาวมันจะลดลงเรื่อย
แต่เขาก็จะเลี่ยงเพราะว่าผัวเขาไม่รู้เป็นทำงานในแบงก์อีกไหมเดี๋ยวอ้างว่าทำกับผัวที่แบงก์เหลา
มันติดบ้าน สอง
เออจริง
ๆกูไม่ชอบเล่นป่าป่าเหี้ย
เขารักฉันฉันก็ดีใจไอ้นั่นน่ะพี่มนต์นั่นน่ะ
เธอรักฉัน ฉันรักเธอ
ไปตาไปอุดหนุนแกเลย
กินตูไอศครีมแอนชา อุ้ย
อย่างว่าใช่ไหมที่พ่อเราดันไปซื้อตรงนั้นเนาะพ่อแกไม่เข้าไปแล้วเนาะ
ก็เธอ เธอเป็นคนทำ
ไปซื้อบ้านเสบียง
เธอเป็นคนทำเอง
บ้านเสบียงทะเลาะกันแล้วนะแม่ก็ทำถามไอ้ลูกจ้างมาเลยนี่โทษนะเออเฮียนี่เป็นเจ้าของไหม พี่ไม่ใช่ เฮียอันยังอยู่ที่เดิมแล้วเนี่ยแม่เขาแยกตัวออกมาเลยมาซื้อตรงนี้หนูมาเป็นลูกจ้างของแม่เขา นั้นเฮียนทำกับเมียสองคน มันทำมันส่งโรง
บ้านของบ้าน
โรง อนุบาลชุมพรส่งตรงนู้น แม่เขาเปิดกว้างเลยใกล้ๆกับไอ้นานาคอมพิวเตอร์
เอาไป
ใครๆก็ซื้อ
ทำไมอ่ะ
เออฉันเลยตกใจเลยปิดปากเลยฉันก็นึกว่าไอเฮียนี้มาขยายก็เออ
ฉันรู้นะ
โอ้น้องโทษนะนี่เฮียขยายจากอนุมาตรงนี้หรอพี่ไม่จะบอกให้ไม่ใช่
ฉันรู้นะ ว่าเธอจะ
เฮียอยู่ที่เดิมอันนี้แม่เขามาทำแม่เขาแยกออกมาเลย
คิดอะไร
เออลืมไปเอาเลย
เดี๋ยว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 มันก็จะปัดอีกรอบนึงเว้ย
ไอ้ ตรงนั้นออกแล้วเช็คก่อน
แล้วมันจะวิ่งมาหากูเลย
ดีมากเออก็ค่อยไปพรุ่งนี้เลยแล้วแต่ ไม่ได้ฉันยังดีใจเลยฉันเนี่ยพอฉันออกไปนะฉันได้เรื่องเยอะเลยเอา
ฟอร์ดมันมันคันเดียวคันเดียวใช่ไหม
หมานี่ส่ง
ฟอร์ดคันเดียวใช่ไหม
คันเดียวคันเดียวเห็นในพวกเห็นในไอ้นกออกไปวางแล้วมันว่าวันที่สามเอ็ดหรือวันที่อะไหรไม่รู้ ฉันนั่นก็สืบไปเรื่อยเลยก็บอกว่าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนหมดเลย
โอ้น้องนี่ถามหน่อยนะตอบได้ก็ตอบนะตอบไม่ได้
เหี้ยเอ้ย
นี่นี่นี่เฮียย้ายมาตรงนี้เหรอไม่ใช่พี่พูดสมมติ
เอาเป็นที่เกต ถ้าแบบรู้นู่นรู้นี่เงี้ยง่ายเลย
อันนั้นของแม่เขาหนูมาเป็นลูกน้องแม่เขาหลังเดิมมันเฮียทำกับเมีย จบ จบเข้า <laughs> เมียทำเมียทำกับเฮียทำกับเมียอันนั้นน่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ทำกะแลมหมุนเค้กกะแหละ
<laughs> ทำอะไร
ปั่นเค้กกันเลยส่งส่งตรงนู้นส่งตรงนี้อะ
เฮ้ย
แม่เขาจ้างจ้างเต็มไปหมดเลยลูกเออแม่ออกมา
แรงพระดูนี่
ก็บอกมันไป
ทำเองไม่อยากมั่วลูก
กลาง
มั่ว
มันแรงไงมันรู้ไง
กลางมันไม่กลับ
เอ้ยโดนคลิปดีตายเออ
เออ เฮ้ย
ว่ามันกลาง
ไม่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 กูรอดกูรอดกูรอด ให้กูตายไม่มีทาง
ไม่เชื่อ
ต้องมี
กลับ
เธอรักฉัน
ไปไปรู้ได้รู้รู้ได้เดี๋ยวกูเข้า
ฉัน
ฉันรักเธอ
เองที่สิบวิก็ได้แปดวิ
แม่รักก็ จุปุยจุปุย
แปดวิ รู้รู้แปดวิรู้มันได้แล้วเข้าเลย
<laughs> นะอยู่กับป้านะลูกนะแม่คิดถึง
เอาเร็วเร็วสองวิ
อยู่กับลุง
มากเลยอ่ะ แม่ดีใจ
อยู่กับลุง
รู้แล้ว
เฮ้ยไอ้มือพิกัด
อย่าไปพูดให้พ่อแกได้ยินนะฉันเดี๋ยวฉันจะเป็นลมแอฟริกาอยู่ข้างห้องมันฉันกลัว
ไม่เป็นไรเพื่อน
แอฟริกา
เอาเอาเอา
ไม่ใช่มันพอลุงตู้
แต่นี้สเต็ปเด็ดย่อเสร็จขนาดนี้
มันชอบบินกลับ มันชอบบินกลับสงขลาไงแล้วแกอยู่คนเดียวอยู่ทำไมอ่ะไป
มันก็ไม่สเต็ปนี้
ดูได้อีกดูได้อีก
อยู่อยู่กับป้าดีกว่าโอ้
แม่อยู่แอฟริกา
ลุงตู้พอศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเลยแล้วไม่ใช่มาง่ายๆทีอ่ะ
สเต็ปโคตรเหม็นเลยวะ
แม่อยู่กับแอฟริกา
ก็ไม่เห็นเหรอลุงตู้ดูวงจรปิดตลอดสิบนาทีเลย กลัวว่าแม่เลี้ยงนั่นลุงตู้มีเมียใหม่ไงพอแม่เลี้ยงนั่นจะ
งงทั้งบานเลยเนี่ย
ทำลายน้องไวดากับไอ้น้องอับดล เออไม่เห็นแน่
แอฟริกา
ส่วนพ่อแกไม่สนใจหรอกถ้ามันได้ใหม่มันรวยไง แอฟริกาอยู่ข้างห้องลุงตู้อ่ะไม่เห็นหรอกก็ ปวดหัวตาย
แอฟริกา
อืม
สวย
เธอรักฉันฉันรักเธอ
ไป
เธอรักฉันฉันรักเธอ เธอรักฉันฉันรักเธอ
รักกันกันก่อน
เธอคือใคร
หืม
เธอคือใคร
เธอคือโกโก้ลูกโกโก้
ลูกกูกู
ลูกโกโก้ของหมีมี่
ลูกกูกู
เดี๋ยวหมีมี่หาเบี้ยก่อนนะลูกนะ
หมีมี่
อืม เป็นห่วงตลอดเลยเดี๋ยวจะไปเดินแต่ในจุฬานั่น
อืม
แย่แล้ว แย่แล้ว แอฟริกา
โอ้น่ากลัวเนาะแม่เห็นแล้ว
น่ารัก
น่ารักเลยก็ดีแล้วแหละ
ดำด้วย
ใช่น่ารักก็แหละ
ดำไหม
อืม
ดำทั้งตัวและ
ไม่เห็นเหรอเขามองพวกเราพักเดียวนะ
เอาเราเป็นของแปลกไง
เออ
แต่เขาไม่แปลกสำหรับเขา
ใช่
แต่เราแปลกสำหรับเขา
แต่ลุงตู้ไม่ค่อยจะอยู่ห้องไง
รู้ได้ไง
ก็เดี๋ยวก็กลับเดี๋ยวก็กลับเขาเป็นห่วงลูกเขาลูก
อย่า fake news
ลูกของอุ้ยก็เก็บไปที่
หยิบเองเลยว่า
ใครพูดน่ากลัวนี้
ใช่เขารู้แล้วไง
หลอกเราเองเลย
เขาติดกล้องวงจรปิดไว้ที่นี่
ใครอ่ะ อุ้ยโอ้กระดาษเปล่า
ไอ้เหี้ย
นี่กระดาษเปล่าอ่ะบันทึกไว้
เล่นติดเหรอวะ
แอนเนี่ย
หัวเราะอะไร
ฉันหมุนตัง
ไอ้ที่อะไรวะ
หัวเราะอะไร
ไม่ไม่รอรอ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
หัวเราะอะไร ไม่ใช่เรื่องตลก
อะไร
นี่ไอ้วันถามไอ้วันรู้พิกัด
พิกัด ต่อไป
หัวเราะอะไรไม่ใช่เรื่องตลก ตาย
พิกัดเอ้ยลืมลืมลงมานะ
ได้เวลาที่เราจะกลับมาล้างแค้นแล้วลูกผู้ชาย
รับตัวหน้ามา
โอ้ตัวตัวตัวเอาเอาแมนเอาแมนเอาแมน เออเอาอะไรก็ได้เอาทุกตัวได้หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลย วันกี่ตัววันกี่ตัวไอ้วันรู้พิกัดไอ้วันรู้พิกัด เอาสกิลบิวทีเดียว คุยสวยนั่นแหละ
เอ้ยมันจะโตเลยตาย ไม่น่าไปลบเลยนะ
นี่นะไอ้วันถามไอ้วันรู้พิกัด
โก้โกโก้ว่างโก้จะต้องคุยวิดีโอคอลกับแม่แม่นะ
ไม่
อ่า
ไม่เกี่ยว
ลุงตุ๊ยังตกใจเลยอ่ะแม่บอกว่าแม่เป็นระเบียบวินัยตั้งแต่มัธยมสี่จนถึงมัธยมหกทำได้ไหม เช้าตื่นขึ้นมาฉันตีห้าห้าสิบฉันโทรวิดีโอคอลแกแล้ว
ตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่
จนแกสำเร็จอ่ะ
แต่เช้า
ใครอ่ะฉันไม่สบายฉันก็โทรหาแก
อะไรไม่ไม่ไม่รู้
ฉันกลัวเป็นห่วงลูกว่าลูกจะเดินไม่ถึงโรงเรียน
โอ้โหแย่แล้วแย่แล้ว
ไม่ต้องอะไรหรอกแต่ตาแจ้ยังมาขอบคุณฉันเลยอ่ะตาแจ้
มา
คุณตา
ถึงแม่ไปไม่ได้เพราะแม่เหมือนกับบ้านนอกเข้ากรุงอ่ะ
ไปไม่ได้
เออแต่แม่ก็ใช้วิธีการนี้แหละ
รักไม่ได้บอกกับตัวเอง
รู้รู้รู้เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหาลองดูพิกัดแล้วว่ารู้พิกัด
แม่เชื่อบ้าหอบฟางหอบนู่นหอบนี่ไปเต็มเลย
แต่ถ้าเข้าได้ก็เข้า
อย่าว่าอย่าว่าตัวเองไม่ผิดอย่าว่าตัวเอง
แล้วเดี๋ยวลูกอยู่ตรงนี้แม่ก็จะทำอีกปลุกหกโมงนั่นแหละแล้วตอนเย็นทำจนถึงหกปี
ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ
เออทำจนถึงหกปีเลยยันแกสำเร็จแหละ
ทำอะไรอะไร
เออ
ไม่ยกไม่ได้งงเอางงงงพี่บ้างง
พอแกว่าฉันฉันก็ไม่โต้ตอบฉัน
อ่า
แกว่าฉันฉัน
ก็
คนหา
ว่าแก
ฉันก็ปิด
คน แบบ
มือถือซะ
แกว่าฉันฉันว่าแก
เออ
อ่าโอเคสวยเพื่อน
แกว่าฉันฉันว่าแก
ต้องทำก่อน
ดีไหม
ดีโอ้โหสามตรงกูรู้จัด
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยบุกบุกบุกเมื่อไหร่จะจบสักทีจบซะ
ป้อมตีป้อมตีป้อมตีป้อม โอ้สิบนาทีเองเกม
เกมอะไรเนี่ยสี่นาที
เป็นลงไปกา
โอเมกาโอเมกา
โอ้ไม่ใช่
มันไม่ได้ตีใส่กูเลยวะไม่เป็นไรกูมี พี ดับเบิลยู เฮ้ยมันเปิดตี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 
พี่กัดนะ ลงไปกัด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 
ให้ให้มัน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 เล่นไปมันเล่นไปมันเล่นไปเอาจริงฆ่าได้โหดโหด
จริงเหรอ
อะอุ้ย
เอาเถอะเอา
เฮ้ย
เอ้ยพี่กลับ
เอาเอาเอากลับไหม
เอาเร็วเลยกูดูชิบหายอ่าแล้วจ้าเอ๊ะอะไรเอาโมกูรู้ไม่กัด
เอ๊ะ ทำไมมึงไม่ต้องแบก
ไม่เมื่อกี้มันจะยกหัว
มันยกไม่ได้มันสกิลโอ้โหแล้วไอ้ไอ้ม่วงมึงอะการซีซี
เออว่าเลย
ไอ้วอลยูอย่าเลย
กา
ยีดแม่งไก่คลิปตัวนั้น
ขโมยคลิปเลยดีกว่าไม่ถึงมันช่วงแรกๆที่เล่น
อืม
แบบไอ้ชอบมาล้างที
เออ
บอกกูไม่ได้ดีทีถ้ากูไม่ดีทีกูล้างทีไม่ได้เพราะกูเล่นเลย
ร้องไห้ เออ
แล้วไม่มีใครสักคนที่พูดแบบ ผมไม่เคยรู้ประเด็น
ต้องมีใครสักคนอีกนานแค่ไหน
เย้โดนจัดเอาเซจัดเลย
นี
เย้
่
จบเลยอย่าไปรอจบเลยจบเลย
ครับ
เล่นเล่นเล่นตัวนี้ก่อนเล่นตัวนี้ก่อน
เอาเลยโป้เอาเลย รีบไปไหนโป้
ป้อมแตกก่อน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 
อ่ะครับผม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 
ครับออก
ป้อมแตกก่อนยิงดี
เอ่อครับ
จบดี
โกโก้มี
เร็วเร็ว
เออป้อมเลนป้อมตัวเองยังไม่แตกเลยชิบหาย
เราคิดว่าคิดอยู่กับ
เอาเอาเล่นต่อดีเล่นต่อดี
เอาเลย
เล่นต่อดีเล่นต่อดี
มันก็วิ่งมาโกยเขาก็
เล่นต่อดี
จัด อ๋อยกเพื่อนไม่ขึ้นไม่จัด
ฮัลโหล อย่าวิ่งตามพิษมันดีเดี๋ยวตายหมดเลย
โอ้
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อยู่ในไอ้เหี้ยตกใจนึกว่าอยู่ในเรา
ไปกลาง ไปกลาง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 
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรวะ
คิดว่ามัน ไม่คิดว่า
เอาเคียวจะเอาเคียวจะพุ่งใช่ไหม
ดูไม่ทันเลย ยังครับ
เหี้ยกู โมกนาโจมตี ศูนย์จุดหกแปด ครั้งต่อวินาทีบอกกูทำไม
อะไร
จู่ๆก็ติ๊กโมกนาโจมตี ศูนย์จุดหกแปด หนึ่งครั้งต่อวินาที มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว
เออ ใช่ ว่า
เฮ้ยมี ศูนย์จุดหกแปดเก้า มีเลขนัยสำคัญกี่ตัว
เจ็ด
เฮ้ย ห้าหมื่นตัวเฮ้ยกลับมาทำไมถอยเฮ้ยหยุด
อะไรมันจะคุยไม่ผมเลย
ใคร
เออ
พี่ขิงแน่เลย พี่ขิง
เออไปขโมยรู้เลย
จะไม่ถูกแล้ว
ขึ้นเลยพี่
เมื่อก่อนมองไม่เห็นว่ามันไม่ใช่
แต่ลบพวกหญิง
สวัสดีครับ
ยี่สิบห้าบาทกูเอาห้าบาทเอง เนี่ย
เฮ้ยตีป้อมแตกๆเลย รีบจบดิ อย่า เอ เอฟ เค ช่วยช่วยดี
วิ่งกลับ
เป็นมันวิบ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 วับวับ นี่ถ้าล็อกโดนไอ้นั่นอ่ะ ไอ้บักไอ้ลีนอ่ะได้เลย
จริงปะ นี่แค่ดีปะ
แค่ลีนตัวพูดแปลกๆนะ
เอ้ยทำไมตัวเขาแรงจังวะ
แค่ลีนอยู่แปลกๆอ่ะ
ใช่
ไปจบเลยอย่าไปรอ
เดี๋ยวรอหน้าโอ้ยเราก็
เอามือตีมันไง
ให้คนโหดทำหน้าที่ของคนโหดต่อไป
ใช่
เอาโถ
เดี๋ยววิ่งกลับเดี๋ยววิ่งกลับ
อืม
เอาว่าที่ว่าแล้ว
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ทำบ้าน
เอาทำไม
ทำบ้าน
นี่กา โมฟิกเหรอ
ใช่ครับ กดบ้าง หมดทุกอย่าง เออ หาเลย
เออไม่ตายไม่ตายเอาดิดิ
ไม่มีรู้ไม่มีรู้ ชีวิตสวย
วิบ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 วับวับหัวแล้วกูฝีมือจ่า ไม่ต้องกลัวไม่กลัวถ้ามันมาก็ล็อกแล้วก็ฆ่าให้หมดแหละ
อะไรเงี้ยเอ้ย พาลิเพลเยอร์
เอเอ
เดี๋ยวโก้เฝ้าตรงนี้เดี๋ยวแม่ไปดูที่ เดี๋ยวแม่ไปไปเก็บผ้าอะไรก่อนเพราะเล็บเต็มเลย ไปดูผ้าเดี๋ยวโก้เฝ้านี้ด้วยนะโทรศัพท์แม่ก็หลุดแล้ว
ในกลาง
จบเลยจบเลยรวมกลางรวมกลางจบเลย
เอาตรงไหนนะตรงไหน
อะไรอะอยู่กันตั้งนานแล้วเลนบนเล่นไม่แตกอีกเหรอ เล่นอะไรกันอะ
อ่า
โอ้ยน่าสนใจแล้ว
เออหน้าสุดใจแล้วเหรอ
น่าสุด
ไม่ไหวเลยจริงๆอะ ไม่ว่าจริงๆไม่ว่าจริง
มาตีป้อมดีกว่า โดนกินเสร็จละ
โอ้หนึ่งแต้มมากแขกก็ต้องไม่ใช่ได้ดี อะไรนั่นน่าจะทำอะไรนั่นโดนลุมสามลุม
เออ
ๆไม่ว่าจริงๆไม่ว่าจริงๆ
ใจกูเลยวะ
ช่วยด้วยอะมันลุมอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย จะมาไหว เขาก็ไหวนะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวได้ไง
ไม่มีใคร มันต้องวิ่งเข้าไปตัดหน้ามันอะ
ต้องต้องสั่นสวย
ตาย เอาอีกดิ ตีป้อมดีกว่าตีป้อมอย่าอย่าไปสนใจมันปล่อยมันวิ่งเล่นมา
เออวิ่งเล่น อะไรวะเนี่ย
ให้ลูกกระจอกมันวิ่งมา เราคนใหญ่เหรอ
คนใหญ่
จบเลยจบเลยจบเลย
อีตรงไม่มา เดี๋ยวลงมา
ตีล่างก่อนตีล่างให้แตกก่อน
โอ้ยเดี๋ยวเรื่องนี้โดนจะตายโอ้ย
มาดิมาดิมาดิ เร็วเร็วเร็วจบ
ก็มี สั่งแบนแน่นอน
ได้ได้เอาเลย
เขาตายแล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาตายแล้วเขาตายแล้ว
โทษนะโทษ
อะไรวะ เอาแล้วมันก็ยืนยิงกับมึงอยู่งั้นนะนะ
ไม่มันโดนตามมันโดนตาม
อ๋อ ไม่ไอโดนดูดูดู
ไอ้เหี้ยโดนออกมาทายอยู่นี่
อืม
เอ็มซีสแควร์
ได้ได้ว่าไง
อีโฟ รอก่อน
หน้าสุดนี่กระจอกจริงๆว่ะ
ไม่รู้ทำอะไรกันเดี๋ยวรอของไว้หน้าโทรมาเดี๋ยว
เออใช่ แล้วจะกลายเป็นศูนย์ฟ้า
นั่นแหละมึงเห็นไหมดูแต่ละตัวดิ เอาดิ อย่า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 ตอนในป้อม
ตีกูกดผิดทางเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงรู้ไอ้เหี้ย
ไม่กูจะให้โล่มึงไง แต่แบบกูกูถือนะถือดูอยู่ ตัน
อืม
เป็นแบบเตะไป พวก
ไอ้เหี้ยวันดูพิการไอ้เหี้ย
พวก
มึงเห็นอะไรไหมโดนยิง เห็นไหม เออ
เออแล้วมันก็เล่นกลับ
อืม
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วเรื่องของมันด้วยเนี่ย
หาที่หมากะ
กลับบ้านที่
เออเออสกัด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 จะเข้าอยู่นะ
มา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 พร้อมแล้วถึงที่แล้วเฮ้ยทำไม
โย
ทำไมยาสุไอโยเนะป่ามันของอยู่แค่นั้นนะ
อยู่ลงเวลาวานา
ไม่เจ็บตีนเหรอนั่นนะโยเนะป่านั้น
ใครเจ็บตีนอะไรใครเจ็บตีน
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้อ่ะ
เออ
<laughs>
กลับบ้านแล้ว
โอ้ยนั่นกูกับมันกู
ไปละกูไปละไปละไปละ
ทำงานทำต่อ
ไปละไปละ
เนี่ย
เล่นโมดิไคเซอร์ก่อนเลย สวย สวย สวยตรงไหนอะจบสักทีดิเขาบอกให้จบตั้งแต่สิบนาทีแรกแล้ว
เออทำไมไม่ฟังโบเหรอขอโทษโบ
เออ
ขอโทษจริงๆเดี๋ยวเรา
จริงๆจบได้นานแล้วเนี่ยไม่จบวะ
ขอโทษครับ กำลังรีบ
จบเลยอย่าไปสนใจลูกกระจอกลูกเจี๊ยบอยู่หน้าป้อมมันสู้ไม่ได้หรอก
เออไปที่ ครับ ขอโทษครับ
กระดูกมันคนละเบอร์จบแล้วเนี่ย จบแล้วจบแล้วอย่าไปสนมัน สวยจบแล้วที
อืม
เฮ้ยเราแพ้สามตาติดเลยว่ะ
เออนะครับ